สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนุ่นเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวให้กิน
ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ โอ้โห นี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็มา ค่ะให้อาหารลิงนะคะ อ้วนโยนให้ <coughs> โยนให้มันทั่วๆนู้นโยนไปฝั่งนู้นอย่าให้มาใกล้เราหลายกลัวมันกัดกลัวตัวใหญ่มันกัด อ้วนระวังมันกัดนะ อีคิวใส่ได้หรือยัง
ยังไม่เสร็จ
อ๋อมาฝั่งนี้นี่เธอมาเอากล้วยเร็ว เอา ทุกคนดู มันเยอะมากเลยค่ะ ดูมันตัวเล็กๆเอาอีคิวแบ่งเร็วแบ่งลิงเร็วอีคิว นี่นะคะพาอีคิวมาแกะ ไหนให้น้าหมูแกะให้เร็ว เห็นไหมเนี่ยมันหิว
โอ
อ้าย้ <laughs> เธอมันแย่งของอีคิวไปแล้ว
เฮ้ย
คิวไม่เอาครับคิวไม่เอา
<laughs> มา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 
คิวไม่เอามา ช่างมันช่างมันเอาอันใหม่
มา มานุ่นเอาให้ใหม่เร็ว
มา
ขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาอันใหม่เรามีอีกถุงหนึ่งไง
เดี๋ยวเอาอันใหม่ เอามีอีกถุงหนึ่งอ่ะน้าหมูไปแกะมาให้อีกหน่อยไม่หรอกเนี่ย
หนูอย่าเพิ่งเอาออกมากินสิมันก็แย่งสิ
อ่ะน้าหมูแกะ <coughs> ในรถมีอีกไปเอามาสิกล้วยด้วย
ไม่ต้องอย่าเพิ่งแกะกิน
นู่นนะคะนู่นมันไปแกะกินอยู่ข้างบนนู่นเห็นไหม มันแย่งขนมจากอีคิวไปนะคะ
เอาออกมาทีละนิดพอ หยุด
ให้ดีๆให้ดีๆ น้าหมูโยนกล้วยให้ตัวเล็กด้วยไม่งั้นตัวใหญ่มันก็จะเอา
เฮ้ย
อ้วนนี่ให้ตัวนี้หน่อยสิ
อยากให้ด้วยน่ะ
เอานะให้น้าหมูเอาให้ใหม่
ออก
นี่เห็นไหมวันนี้
คิวโยนนะคิวห้ามถือโอเคไหมครับ
โยนให้มันนะเข้าใจไหมไม่งั้นมันจะมาแย่งเอากับมือหนูเข้าใจไหมครับ
โยน ห้ามถือ
เห็นไหมดูตัวนู้นมันขึ้นไปอ้วนดูมันไปกินคนเดียวอ่ะ มันไปกินอยู่ตัวเดียว
ออกไป
ยังดูตัวดูนั่นตัวเล็กเห็นไหมนี่นี่อุ้ยทุกคนดู
แต่หนูไม่ชอบตัวใหญ่หรอก
ตัวนี้มันตัวเล็ก เห็นไหมโอ้มันน่ารักมาก
เอาหนู หนูมาเอาเร็ว
อีคิวไปเอากับน้าหมู
หนูมาเอา แล้วหนูก็โยน หนูโยน
อุ้ย
เออ
เนี่ยให้มันให้ตัวเล็กด้วยเห็นไหมมันได้แต่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เหรอตัวเล็กแบบนี้เหรอ
ให้ตัวเล็ก
พี่ชอบตัวเล็กแหละ
ตัวเล็กน่ารักเห็นไหมคะ
เฮ้ยไม่มีอาหารกิน
อย่าอีคิวอย่าจับนะระวังมันกัดนะคะ
หยุด
โอ้นี่มีสันด้วย
เอา อีคิวโยนให้ตัวเล็ก
อีคิวนู่นโยนไปฝั่งนู้นนู่นตัวที่มันยังไม่ได้
โยนไปฝั่งนู้นไป
โอ้ โอ้เอา แล้วไปเหยียบทำไม
อุ้ยตัวนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
เอาไหนอ่ะ
อุ้ยเอ็งดูตัวเล็กนั้น มันหิว
เอ้า
เฮ้ยเอ็งดูตัวนั้น ไม่สนใจผู้ใดทั้งสิ้น <laughs> ที่แย่งอีคิวไปปุ๊บไปกิน
หนูถือออกมาใช่ไหม
<laughs> ว่าถือออกมายืนอยู่นี่ หมดยังขนมเอาให้มันเอาขนมให้มันอีคิวให้ขนมมันอีกหนึ่งห่อเนาะ
หมดแล้ว ไม่มันอันนี้
สงสารมันดูสิมันไม่มีอะไรกินดูตัวน้อยมันไปกินเปลือก
หนูไปซื้อเอาใหม่ได้ไหม
เนาะเดี๋ยวซื้อกินใหม่โอเคไหมครับ
ได้ไหม
เดี๋ยว
เอาให้ตัวเล็กล่ะ
เอาให้ตัวเล็กนะ เห็นไหมตัวเล็กมันน่าสงสารระวังมันขึ้นนะ
เฮ้ย เฮ้ย หนูโยนให้ตัวเล็กไป
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กมา
พอตัวใหญ่
อีคิวระวัง
โยนได้
อีคิวระวังมันจะ
โยน
อีคิวโยนให้ตัวเล็กเลย โยนหนูโยน หยุด
อุ้ยเอาไปแล้ววิ่งหนีแล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่ชอบมา
เออมัน
ไปขึ้นรถไป
เอาขนมมาให้มันเถอะสงสารมันอ่ะ
จะขึ้นไปอยู่บนนี้อยากให้
ขนม
มันบนนี้
มันหุ่มเธอมันสิกระโดดใส่คนเนี่ย เบิ่งหลานแน่ตัวซ้ำนี่
เอ็งอ่ะเป็นคนให้อ่ะ
หามันหยุมหลานแหงเลย
ดูตัวเล็กมันน่ารักมันน่าสงสารมากเลยมันไม่มีอะไรกินนะเห็นไหมมันมากินเปลือกกินอะไรเงี้ยเนี่ย
กล้วยมันเหลืออยู่
อีตัวใหญ่เนี่ยเห็นเนี่ยมันชอบมาแย่งนะ
เขาเชียร์ยนให้แล้วตัวใหญ่ก็มากินอ่ะ
เอาไปเอากลับบ้านไหมอ่ะตัวเล็กอ่ะ
เอาไปทำไม
อีคิวเอาไหม
จะเอาลิงตัวเล็ก
เอาตัวเล็กกลับบ้านไหม
มึง อีคิวดูตัวนั้น ตัวขี้โกง
ทุกคนดูนะ
ดู
ดูมันเอาไปกินแล้วมันก็
มันขี้โกง
นี่นะคะนุ่นฝึกงานเสร็จแล้วนะคะก็เสี่ยหมู
กัดกัน
มันกัดลูก
มารับ ดูเขาแอบไปติดสติกเกอร์มา
เอาให้ตัวเล็กนี้มาก
ถ่ายรูปวะ
ฮะ
ถ่ายรูปเขาลิงวะ
ถ่ายอยู่เดี๋ยว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้มันหมด
หนูให้ตัวเล็กไป โยนให้ตัวเล็กนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโยนเลย
โยนใกล้ๆโยนใกล้ๆโยนใกล้ๆ
โยนโยนโยน ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
<laughs>
ไอ้
หนูต้องโยนหนูอย่าถือไว้
หนูต้องโยนหนูอย่าจับไว้สิหนูต้องโยน
ดู ว้าวว้าว
ไป
ดูมันรอกิน <laughs> เสร็จตัวใหญ่ หมดยัง
คิวไหนคิวล่ะ
นี่อยู่นี่
คิวมาโยนให้ตัวเล็กเร็ว
โอเค
อุ้มไป
นู่นนู่นไปทางนู้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเอาให้ตัวเล็กนี่
นี่นี่นี่ นี่
นี่ตัวเล็ก โยน
เฮ้ยมันต้องโดนแย่งแน่เลยอ่ะอ้วน
โยนแล้ว
นั่นนั่น ดูมันน่าสงสารมากเลยอ่ะตัวเล็กอ่ะ
นี่ ตัวนี้แม่แย่งเอาแย่งเอามึง
มันชอบแย่ง ตัวใหญ่
ลงเข้าไปใต้รถเราไป ออกไป เธอเอาขนมให้อยู่เหรอ
ไม่ต้องให้ก็ได้ปะ
มันตัวใหญ่มันแย่งกินหมดตัวเล็กมันไม่ได้กินหรอก
เราขี่ออกไปฝั่งนู้นเราไปให้ตรงนู้นไหม
เออ
ไปไป
ไปขึ้นมา
ไปเลยขึ้นรถเร็ว
เออ ไม่ให้ตรงนู้นแหละ
ออก
ไล่มันไล่มันอ้วน
ออก
เดี๋ยวเหยียบ
ออก
ดูมันอยู่ใต้ท้องรถเต็มเลย
เดี๋ยวบีบแต่เดี๋ยวบีบแต่เดี๋ยวมันก็หลุดออกมา
แต่ขวางไม่แต่
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปให้ตรงอื่นต่อ
ยิงฟันใส่น้ำหมูด้วยมันทำอย่างเงี้ยไอ้คิวมันอย่างเงี้ยมันทำอย่างงี้ใส่น้ำหมูอ่ะมันจะเอาอ่ะ
<laughs> อันนี้นะคะพาระหว่าง <coughs> มารับนุ่นนะก็พา EQ แวะดูลิงนะคะ
อีคิวเอาโยนโยนโยนให้ตัวเล็กแล้ว
เอา EQ ยืนอยู่ในรถนี่แหละอ่ะ
ให้ตัวเล็ก อยู่ในรถ
เอาให้
ให้
โยนโยน
โยนโยนเลย
โยนเลยโยนโยน
โยนเลยเดี๋ยวมันมาแย่งโยนเลย
ปิ๊บปิ้วอ้าว
นี่นะคะให้มัน
ปิ๊บปิ้ว เดี๋ยวไม่ให้
ดูว่าอีตัวใหญ่มันมาตลอดเลยอ่ะ ขี่ไปเลยขี่ไปเลยไม่ต้องให้มันตาม
โอ้มันตามด้วย
เนี่ยมันตามมาด้วยตัวเนี้ย
ตามมา ตามรถเรามา
เนี่ยสงสารมันวิ่งตามเอาไป พอละ พวกเราไปฝั่งนู้นเลย
ไปฝั่งไหนฝั่งนู้น
ไม่น่ารัก
ตัวใหญ่มันไม่น่ารักแล้วตัวเล็กน่ารักไหม
มันไปแกกินแกกินเพื่อนตัวเดียวเลยเบิดเลยนะ
เออทั้งถุงเลยมันแย่ง EQ ไปทั้งถุงเลยทำไม EQ ปล่อยให้แย่งอะ
บอ มันขึ้นไปแกกินเครื่องเบิดคนขั้น ตัวเดียวเลยเตะ
แมน
มันตัวเดียว เอ้ยนี่ไง
EQ โดนลิงแย่ง
โอ้ย แกก็ร้องไห้เลย
คิวก็ร้องไห้เลยเหรอนี่นะคะเดี๋ยวมันข้างหน้ามันจะมีอยู่ตรงนั้นอีกเนี่ย ขนมเราเหลืออยู่
ให้เขาถือหน่อย
เหลือเท่านี้เดี๋ยวเพิ่งถ่ายคลิปอยู่
เขาถือหน่อย ถ่ายอะไร
ถ่าย EQ ดูลิงไง
นี่ไงตัวน้อยดูอ่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
ไหนไหน
มันอยู่กับแม่มัน
มาเจ๊กเจ๊กเจ๊ก ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร
ผมไม่ดูตัวเล็ก
แมว เฮ้ยมันน่ารักมากเลย
มันแบ่งลูกมันไหม
มันแบ่งลูกมันอยู่มันกอดกันอ่ะ
เอาให้ตัวเล็กด้วย
เอาตัวหน้าเอาตัวหน้าแดงอ้าว
ในตัวหน้าแดง
เออนู่นไปตัวเล็กข้างหน้าอีก
ไปข้างหน้าอีกค่ะ
โอ้ตัวเล็กตัวเล็ก
นู่นนี่ฝั่งนี้นี่ เอามาอันนึงดิ เราจะโยนให้มัน
เดี๋ยวลงไปให้มันเลยดิ
ไม่ลงไม่ได้หนูมันจะแย่ง
ลงไม่ได้ ไอ้นะเดี๋ยวให้เห็นไหมเนี่ยมันวิ่งมาแล้วทุกตัวเนี่ยอ้วนให้มันไปเลยสองตัวน้อยๆเนี่ย
มาไปแล้ว
นี่มันมีตัวใหญ่มาแย่ง
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
อุ้ยนั่นตัวเล็กบนต้นไม้เต็มเลยค่ะ เห็นไหมครับอีคิวเห็นไหม
นี่ตัวเล็ก เห็น นี่มันตัวเล็กปีนอยู่
มันปีนอยู่
เอ้าอย่างนี้อีก
ตัวเล็กมันไม่ค่อยไอ้นี่หรอกเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่มันจะมาแย่งนะคะ
ตัวเล็กไม่แย่งหรอก
นี่ไงเห็นไหมมันอยู่บนต้นไม้เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยมันตัวเล็กมันน่ารักว่ะ
ตัวเล็กมันน่ารัก
มันทำอะไรอยู่เนี่ย
ไหน
เอ้าแม่แบ่ง แม่แบ่งให้แล้ว
หรอครับ เนี่ยอีตัวใหญ่ๆอะไม่เป็นตาให้มันชอบยิงฟันใส่
เหยียบซะเนาะ
นี่ มันชอบยิงฟันอย่างนี้อ่ะ
อ๋อไหนไหน
เนี่ย
ยิงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วมันมีเขี้ยวหรือเปล่า
มีไอตัวใหญ่
พอยัง
เอาให้มันซะลิงนี้จะกินไหมเนี่ยลิงเนี้ย
อีคิวกินไหม กินหรือให้ลิง ฮะ อันเนี้ยขนมเนี้ยจะกินหรือให้ลิง
เฮ้ยลิงก็เอาให้กิน
อ่ะอีคิวกินนะ โอเคไหมโอเคนี่ลิงให้ลิงนี้กินนะคะ
เช็ดมือ
เอาเช็ดมือก่อน ไปปิดกระจก ไป โอ้ดู มันขึ้นมา ลูกกู
ดื้อเป็นบอ
ไปจอดหน้าวัดนู่น ไปค่ะ เราก็จะเดินทางกลับสุรินทร์แล้วนะคะ ก็สำหรับ
ลิงมันดื้อ
เดือนกว่า ที่มาฝึกงานที่นี่ก็สนุกมากเลยค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยแล้วก็ ขอบคุณที่มารับนะคะ
ค่าน้ำมัน
ขอบคุณที่มารับนะคะพี่คิว ขอบคุณนะครับ เราไม่พูดอะไรเลย <coughs> ช้างช้าง
สร้างสร้างสร้าง
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็
เฮ้ยขนมเหรอ
หนูก็กินสิครับ
หนูหิวขนมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่เรามาทำบุญเล็กๆน้อยๆกันเนาะ ทำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทำด้วยใจนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกด sub อะไร subscribe ด้วยนะครับพูดสิ เร็ว
เฮ้ยน้ำหมูทำไมได้ลิงขึ้นรถมาด้วยตัวหนึ่งมะ ฮะ
ไหน
นี่